โอ้น้องอายุ15เองอะ
เออ
เรียนจบยังวะ
มันวิ่งแตกหมดแล้วสองคันเนี่ยมันวิ่งแตกหมดแล้วล้อ
เหรอ โอ้สวัสดีนะครับทำไรเอ็ก
โอ้โหเชื่อมแท่น
โอ้
เอาแบบว่า
เชื่อใจเชื่อถือได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวก็ไปถึงกลางนาใช่ไหม
เออ
เขาบอกว่าโค้งจ้าเครื่องลาก่อนโค้งเครื่องจะไปก่อนเลย
<laughs> เครื่องกระโดดออกจากโครงมาแท่นเครื่องหลุด <laughs> เออแท่นเครื่องมีเยอะนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปส่งล้อกันนะท่านผู้ชม ส่งล้อที่พิจิตรเอาสีอะไรดีวะ เขาบอกว่าเอาสีอะไรก็ได้น้องเขาบอกเอาสีอะไรก็ได้ไม่รู้น้องหรือพี่แหละ เอาสีน้ำเงินก็แล้วกัน อันนี้ก็ยังโสดอยู่คู่หนึ่งนะครับเหลือคู่หนึ่ง ช่วงนี้ก็ เกี่ยวข้าวกันเยอะเนาะคนก็จะมีตังค์ซื้อหน่อยเพราะว่าข้าวราคาดีนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับ มีตังค์แล้วก็มาช่วยกันอุดหนุนหน่อยนะครับ <laughs> โอ้โอ้ลองแตนสีถลอกหมด เดี๋ยวรอยกขึ้นรถ วันนี้ก็มีส่ง บังโคลนนี่ แหมแถมติ๊กเกอร์ไปให้ด้วยนะครับ แล้วก็ อะไรวะเนี่ย47อันนี้82ร่อง อันนี้83ร่อง แล้วก็ขาบังโคลนไปภาคใต้เลยนะครับ เนี่ยเราส่งเสร็จแล้วนะครับนี่สกันฟางด้วย มาส่งกลางทุ่งนาเลยนะครับ
เป็นไง ดีไหม
<laughs>
ติดในเมื่อวานแล้วมั้งขนาดน่ะ
เห็นว่านาแปลงนี่โลมมากเลยไหมพี่
ครับ
โอ้ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูพี่เขาปั่นก่อนนะท่านผู้ชมสักแป๊บ ว่า ไม่น่าจะยกล้อละ <laughs> นี่นะ โอ้โห นี่ก็มาส่งน้องด้วยนะครับ
แข็งแรง
คู่สีน้ำเงิน โอ้น้องอายุ15เองอะ
เออ
เรียนจบยังวะ
มันวิ่งแตกหมดแล้วสองคันเนี่ยมันวิ่งแตกหมดแล้วล้อ
เหรอ ขับยังไงให้มันแตกอะ
ไม่รู้มันลุยพวกเนี้ยมันจอมลุยมันไม่สนแล้ว
เหรอ โอ้
จอมลุย มันจอมลุย
เอออันนี้ล้อนก
เออล้อนกกับมันจอมลุย
ครับ ล้อนกนกแม็ก
ลุยเองซ่อมเอง
โอ้เก่งมาก ครับ นี่ครับน้อง
อายุยังน้อย
<laughs> 15 ปีเองอะเรียนอยู่ครับ
ยังเรียนอยู่
สุดยอดเลยอะ
ยอด
แข็งแรงมาก นี่ครับ
เลิกสักคันดีกว่า
<laughs> โอเคเราส่งเสร็จเรียบร้อยนะครับผมโอ้แต่ว่าน้องเขาแบบน่าชื่นชมมาก เทเลอร์เหรอ ได้ครับ ครับ <laughs> โอเคนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยครับสวัสดีครับ